วะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มาเปิดร้านกับเอื้อยก้อยเนาะพี่น้อง
มาเปิดร้านกับปีใหม่มาซอยปีใหม่เปิดร้านบ่ให้ค่อยอันนี้เด้อนะปีใหม่นี่ <laughs> บ่ให้ค่อยเจียมหน้าเจียมตาเด้อเขาก็อายเป็นแล้วปีใหม่
ฮะ ก็งามแล้ว สินึ่งไข่เนาะพี่น้องทางนี้อีแม่เลาล้างไฟแล้วอีแม่เลาก็ต้มถั่วดินไว้ล่ะ
ดังไผ่ก็สิไผ่เปียกดังบ่ติดจักเทื่อ
บ่ได้เอาหน้าปกเตาเนาะบางมื้อน่ะ
ตาโปกอยู่เอาหมอเด้อค่ะบัดมันหักเปียกอันนี้ก็เพลงเบิดข่อยเฮ็ดใหม่
แม่นบ่ จะเฮ็ดใหม่บ่นี่
มันดก
มื้อก่อนฝนตกแรงพี่น้องเฮ็ดให้มันเปือกเปียกเปื้อนเบิดแถวนี้
ตกแห้งนะเครื่องรถตก
เออตกว่าแรงๆมื้อนี้มื้อวานนี้เราบ่ได้ขายของเนาะพี่น้องหยุดขายไปมื้อหนึ่ง เดี๋ยวสิมาล้างไข่พี่น้องล้างไข่แล้วก็จะสินึ่งเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง เราสิมาเสียบอันนี้เนาะพี่น้องเสียบ อันนี้ลูกชิ้นเสียบใส่ไก่บ่ข้าวหนีบก็ได้เสียบใส่
นะสิเอาอันนี้ใส่อันนี้ได้นี่ก็สิเอากระปุกนี้ใส่สุกชิ้นเสียบ <laughs> ก็เป็นบ้าอ่านะเออ
แม่นบ่
เอาไว้ไหนเหรอ
กะละมังฮะ
อะเอาไว้นี่ค่ะ
กะละมังหน่อยฮะเอาเมื่อเนาะ
ยังอยู่นะในเฮือน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันไหนป๊าป๊ามาคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
นี่ สนุกไหมที่ลาวสนุกปะ
สนุกค่ะ
คิดถึงโรงเรียนยัง
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> เสียบลูกศิษย์เนาะพี่น้อง อ่ะเอ้ยก้อยเสียบ
นะเดี๋ยวเขาเสียบเองเนี่ย
เอ้ยก้อยจะว่า
ว่า
เขาหนึ่งสองถุงนี่สิขายเบิร์ดอยู่บ่
นี่ก็มีบ่
เออ
เบิร์ดเบิร์ด
ปกติเขาหนึ่งถุงหนึ่งยังขายบ่เบิดอะ
ค่ะ เบิร์ดจะหรอบ่เบิร์ดจะเดือนน้อยหนึ่ง
บ่เบิดก็
กินเอง
กินเองเนาะ
<laughs> มันมีสปอนเซอร์ในบ้านมันเลย
โอ้เห็นว่ากับอีต้นสปอนเซอร์แน่
ส <laughs> ปอนเซอร์
บางมือขอยขายบางมือน่ะไอ้ ไอ้อันนั้นเราก็ซื้อ
บ่เป็นสปอนอันนี้ซื้อบ่อยเนาะ
เออ เราซื้อไปส่งหมักเสือหั่นเด้
อ๋อ
ประมาณเบิดเราก็เบิดสองร้อยบาทถูกเราซื้อใช่ปะ
อ่า
เราซื้อสั่งให้เขาเจ้ากิน
สปอนเซอร์ก้อยเด้อสะมื้อนี้เดี๋ยวสก้อยเป็นสปอนเซอร์
แกยังบาบ่ต้องสปอนเซอร์คันเอื้อยน้องตัวเองสปอนเซอร์จักเป็นจังไดกินฟรีดีกว่า
ซื้อบาทนั่นน่ะ
บ่มันรู้สึกแปลกๆหั้นนะ
คือการนั่นแหละ
คันกินฟรีก็รู้สึกแปลกๆคือกันนะเนาะ
เออกินฟรีก็ซื้อแปลกๆของซื้อของขายเฮ็ดจั่งใดซะ
กินโลด
เลี้ยงก็เลี้ยงเฮ้ยเลี้ยงก็อีกแบบหนึ่งได้ซื้อของซื้อของขายก็มันก็คนละฟีลกัน
ข้อยบ่ขาดทุนอยู่หรอกข้อยได้กำไรอยู่หรอกห้าบาทสิบบาท มื้อแลงเด้อข้อยสินับเงินว่าตั้งแต่ข้อยขายทั้งเบิดได้เท่าไหร่
อ๋อมาจักอาถึงอาทิตย์แล้วบ่
ถึงล่ะ
ถึงนั้นแล้วล่ะ
ตั้งแต่ข้อยขายทำอีหันได้เงินเท่าไหร่แล้วก็ ข้อยสิหักคืนออกเบิด
เออ หักทุนออกแล้วก็ขายแบบชิวๆเนาะบัดนี้เนาะกินแหน่ขาดทุนนำเนาะบัดนี้
เออ
พูดถึงว่าได้กำไรแล้วก็เหลือแต่แบบว่าเออได้ทุนนะเหลือแต่ว่ากำไรเราก็ขายถูกแหน่หยังแหน่เลี้ยงไปนำเนาะ
เออ บ่ต้องว่าต้องไปนับก่อนว่ามันพอทุนหรือบ่
อะไรจังว่ามันพอทุนแต่ว่าเราต้องนับก่อน ทุนหายกำไรหดไม่ได้นะ
ก่อนสิอันนี้ได้กำไรบ่หลายข้อยว่ามันเหลือเหลือแต่ละมื้อก็มื้อละหกเจ็ดไม้พู้นเนาะไข่ลูกก็เหลือมื้อละสี่ห้าหน่วยก็กินจนเบิด บางมื้อ บ่น้อยนักดอกสิขายเบิด แต่ว่ามื้อนี้ขอขายตำบักหุ่งได้หลายๆเด้อพี่น้อง
แซ่บได้ลูกชิ้นอันนี้เนาะลูกชิ้นเอ็นแต่บัดนี้เนาะ
อืมลูกชิ้นแพงนะตัวนี้ข้อยซื้อมา
จะเอานี่เนาะ ได้จังหวะเพราะว่า
ข้อยเลือกบ่เป็นก็ข้อยสิเอาของแพง
<laughs> เรียกว่าเป็นแค่นั้นแต่หยิบกองแพงมันก็ได้แซ่บแล้วเนี่ย
คันคันเราเอาของแพงมาขายเราก็ได้กำไรน้อยเราต้องเอาอีกแบบหนึ่งนะมันบ่แพงหั้นนะ
ของแพงก็จะ
ข้อยเลือกบ่เป็นข้อยก็เลยเอาตัวนี้มา
มันก็จะรสชาติมันก็ต่างเนาะมันมันอันนี้เด้มันเป็นลูกชิ้นเอ็นเลยนี่
อืม แต่ว่าน้องน้ำตาลให้กินฟรีนะคะ
<laughs> ร้านข้อยให้กินฟรีโลด
กินเลย แต่ละมื้อบักอ้นก็กินฟรีบักนิวก็กินฟรีบางมื้อน่ะได้อีแม่เราซื้อให้ไหม
ฮะ
ซื้อให้น้องอ้นกินสิบพัน
อ้วนให้กินหลายแล้วเถอะอ้วน
<laughs> พี่น้องสาวนกหน่อยว่าแต่ไทยแล้ว
สบายดีเด้องามขึ้นอยู่บ่
สาวนกหน่อยก็ให้งามขึ้นแต่ว่า
งามขึ้นบ่
เออ
ฮะ เมื่อคืนนึงพาคืออยู่บ่
บอแล้วกูโทรหามึงบ่ฮับกูก็เลยบ่ได้ไป
บ่มีเน็ตท่านได้ซื้อซิมใส่
บ่
มาสิออกพะนะ
สองมาน่ะ
เออ
ออกไปเฮ็ดหยังอยู่น่ะ
ไปหาอีพ่ออีพ่ออยู่นะอีแม่อยู่บ้าน
เออถ้าได้เห็นพ่อบ่
ยังเราหมู่บ้านนี่เราออกนอนเผาหน้าก็ได้ว่าสิออกไปหาเรา
เออสาวนกหน่อยฮะก็มาแต่ไทยมื้อวานนี่เนาะพี่น้องใส่ว่าสิว่าว่า
อีแม่ว่าสบายก็เลยมาหาแล้ว
โอ้ดูว่ายังว่ากินเบียร์
กินอยู่ แต่เมื่อคืนนี่ปวดหัวแห้งก็ได้ขึ้นนอนไว้อยู่ซื่อเขาเขาเมื่อยนะปวดหัวแห้งอีหลีอีหลอ
เอ อ เมื่อยเดินทางเนาะ
ก็ได้นอนคิดว่ามื้อนี้จังสิ มาเด่นน้ำ
เออแต่ว่ามึงมาสุดนี่แบบหนาใสเนาะ
นะใช่บ่
เออกูหนาโซ่แห้งเบิ่งในที่ขอบตากูดำไปดำ
งามขึ้นก็ว่า เฮ็ดหยังเนี่ย
ก็ได้สิเตรียมของขาย
ตำบักหุ่งอยู่บ่
เออตามตามตาม
แพ้ปลาร้า ไป
นก
ฮะ
แบบอะไร
แพ้ปลาร้า เดี๋ยวจักหน่อยสิเขามาเด็ดน้ำมาตำบักหุ่งกินเนาะ
เออเขาว่า เออเขาประเด็นนะข้าวปุ้นกับมีนก
มีซื้อมาใบว่าสิชวนมาตำกินทันแหละก็
เอออยู่เพื่อนอยู่เพื่อนเออจอยก็ซื้อมา
เอาท่านได้เอาละหมดมาให้ถามอยู่หมดอยู่เฮือนเดี๋ยวมันปวดหัวเลยสิออกมาหน้าหาอีพอกว่าคิดว่ามื้อแดงนี่สิไปหา
เออ เออเออ มึงบางมานะมาเด่นนี่พี่เด้อ
เออจักหน่อยสิเขามาหา
เออมากินต้มถั่วดินแม่กูต้มถั่วดินไว้เต็มหม้ออยู่นี่
นี่วะ
เออ
หมู่บ้านนี่ตั้งใจสิมาเจอเว้ยก็ยางมาโอ้ยปีบ่ไกลของเสือกเอา ว่าสิมาเด่นนับแต่ว่า
บ่ได้ขายมื้อวานนี่
แม่นบ่เห็นแต่เก็บบ้านได้อยู่นะคะ
ว่า
ที่แรกเขาส่งหอดหนาทางกว่าเก็บบ้านได้รถเว้ย ว่าเป็นตะมวนทันปี
เป็นตาม่วนว่ะ
ขายได้อยู่อะไรตามมาหง
มื้อละสองสามหก
เดี๋ยวสวยๆจะสิเขามาซื้อซอย
โอ้ยบ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้กินฟรี
กินฟรีร้านนี้กินฟรี
กิน บ่บ่ได้มันหาเอาใหม่ว่าจากมือมาบ่ได้เฮิงดอก
มาจากมื้อ
วันที่สิบแปดก็กลับแล้ว
วันที่สิบแปดเออก็ยังหวังเฮิงเนอะ
กลับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดยังอีกเจ็ดมื้อ
สิบเอ็ด ใส่ชีวิตให้คุ้มในไพ่ มันสิไป
ใช้ชีวิตให้คุ้มภายในอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อะ
ใช้ชีวิตให้คุ้ม
แต่ชีวิตมันคุ้มในอาทิตย์
เออ
อยากเฮ็ดหยังเผาเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสิออกไปหาพ่อหน่อไม้ออกนะบ่
ออกเข้าไปหาไหนบักได้หลายมันน่ะ
ออกนะบ่อยากกินแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้คืนนี้
อีว่ามันแกงนะ
แต่ว่า
กูว่าอีนกสิกินอยู่บ่เด้นเป็นวินกูว่ามึงสิกูว่าหยันมึงบ่ได้กิน
โอ้ยอาบน้ำแล้วก็กิน มันวินหัว
ว่า อืม
เฮาเมื่อยเฮาแหละเนาะเพราะว่ามื้อสิมาเฮาก็ลงไปเฮ็ดงานหั้นนะเฮ็ดงานแล้วเฮาก็ขึ้นมาแล้วก็กลับมาเลยเฮาบ่ได้พักผ่อน
เสียเสียเงินเท่าไหร่ขามา
ค่ารถพันห้า
ค่าบัตรได้ซะ
ค่าบัตรรวมเบิดมาสี่ร้อยมาฮอดบ้านก็รวมผู้ดีเบิดสองพันต่อคนหนึ่งอะ
ก็บ่แพงเนาะ โอ้ก็บ่แพงคันสองคนต่อพันหนึ่ง
เอ้ยคนหนึ่งต่อ รวมเบิดสองคนนะ
สี่พันเออ
สี่พัน รวมเบิดแล้วก็
คนละสองพันก็บ่แพง
คนละสองพันฮอดบ้าน
อืม
แต่ว่ามันเมื่อยนะเนาะมันเทศกาล
อืมคนรถคือสิหลายคนได้หลายบ่อยู่ด่าน
ได้
เห็นในอันนี้เขาลงเฟซคนเต็มด่าน
ปวดหัวก็เพราะปวดหัวเมื่อยก็เพราะ <laughs> คนมันได้หันนะ
เออ
ให้เขาจำมาส่งหมู่บ้านนี้เห็นแต่บ้านอยู่ฝากนะครับ
บอกเอื้อเนาะเห็นหยังขายของบ่
เออขายของมาสิหาให้เรามาส่ง
โอ้
<laughs> ก็ได้หารถเข้ามาจ้างเขามา
เออ
มาส่งอยู่ในทางเลย
อืม
ไปบอกมานะ
ไปก่อน
เดี๋ยวจังหน่อยสิเขามาเด่นบ่ได้ไปใส่แต่บ่
เออเออบ่ได้กูบ่ได้ใช้พอหันบ่หน่วยมาเล่นเด้อ
เออท่านได้ซื้อซิมใส่ก็เลยบ่ได้โทรหานะ
เออ
ท่านได้ไปซื้อซิมอยู่นะคะมีบ่
บ่ส่งปากเซ่ซิมแพงแพงเดี๋ยวนี้
เท่าไหร่
ร้อยสองร้อยบาท
โอ้คือมาแพง
ซิมที่เขาลงทะเบียนแล้ว
อ๋อ ผู้ดีแหละจังหน่อยสวยๆสิเขามาเด่นน้ำออกไปเฮ็ดกินให้อีพ่อก่อน
เออเออ
เดี๋ยวสิมาเด่นน้ำไปก่อนเด้อ
โอเค
ไปก่อน
พี่น้องหมู่มาแต่ไทย
เดี๋ยวสวยๆจะเอาของมาให้
เออเออ ไป
ไปแล้วนะ
ขี่รถไกลเดี๋ยวย้อนกลับมาคือ
หลายยันบ่เลยมาหาเนาะ
เออ
เดี๋ยวเขาจะไกลมาได้ไกลมาได้แล้วเท่าไหร่
หาการบ่ได้ เราเป็นคนมีระยะ มีมารยาท ไปก่อนไกลๆเดี๋ยวไปเด่นน้ำ
เบิดแล้วว่าเอื้อย
เออพอแหละอันนี้จะเข้าไปเสียบไปเสียบตู้เย็นกันอย่ามันร้ายผล
เสียเบิดเป็นยังเอื้อย
ฮะมึงที่ไหนบ้า
เบิดเป็นยังวะ
มันร้ายผลไหนเขาอยากเข้าประคาด
อยากข้ามขาดเนาะ
เออเอาไปไปไปหนึ่งมื้ออื่นอีก อันนี้ยังว่ามันบหลายอันนี้ก็ถึงบ่สิบใหม่ สิบสิบใหม่สิบกว่าใหม่ พอดีอันนี้ก็สิบกว่าใหม่อย่างประมาณ เก้า เก้ากว่า
สิ <coughs> เอาไปหาหมอหรือว่าสิเอาไปจังใดโด
ไปหาหมอไปหยัง
ไปเป้าบ่หรือว่าจังได
เออไปหาหมอบ่สอง
หาว่าสองหมอ
ที่ตายตะ
จะขี่รถอีสังสำเนาะ บ๊อบบี้สิพาลูกไปหาหมอเนาะพี่น้อง
ไปมึงไป อ่ามึงจะได้กับบ่
เขาจะมาแต่หาหน่อไม้พี่น้อง
เอามาตก
อ่าเฮ็ดก็มี
อ้าเห็ดผลเอ
เว้ากันว่ามาเออเฮ็ดคนเลย
อ อืม อะไรมันมีหน่อใหญ่ล่ะเนาะ
แท้ๆอะไร
ป้า มีหน่อใหญ่ล่ะพี่น้อง
อืม
แถวแคมห้วยบ่
เออ แล้วกันรอ
งอนห้องคำหยาดเหรอ
มื้อนี้มีต้มถั่วดินขายนำเด้อพี่น้อง
โอ้ยมาน้ำกันได้ไหม
ห่านคือเงียบแท้แม่มื้อนี้ ต้มถั่วดินหาถุงกับเงียบไปดิพี่น้องถุงละห้าพัน ลูกซีนสุกแล้วไข่สุกแล้ว ปิ้งไก่ตำบักหุ่งเนาะน้ำ เงียบไว้มื้อนี้ฮะ สิเพศหน่อยพี่น้องท่านได้ขายได้พ่ออัน
กล้วยแล้วก็มาทำถือไข่ก็ทั้งสุก แข้งลงที่กันทางนี้โบสุก
แช่งลงอีกจังหน่อยบ่
เออแข้งจะห้อง แข้งไปตามห้อง
ซีน พี่น้อง เปิดทานมาแต่เช้าตอนนี้กะ สิบโมงครึ่งล่ะห้ากะได้ลูกค้า ห้ากะได้ออเดอร์แรก ตำบักหุ่งหนึ่งลูกซีนหนึ่งแล้วก็ไข่ลูกหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาแบบบ่เผ็ดปานใด ออเดอร์สาวเกคนงามแห่งบ้านจังหลาย มื้อนี้เงียบเงียบพี่น้อง เอ้า สงสัยนักเรียนเขาเจ้ากินเลี้ยงยุงเฮียนบ่เขาเจ้าบ่ บ่เห็นเด็กน้อยมาซื้อพอคน
เพื่อนเขาอันนี้ เขากินอย่างยุ่งเฮียนเขาสิอยากวะ
สิขายได้อยู่บ่แนวนี้ เงียบเป็นเงียบ ฮัลโหล
เอ้ย
เหรอ
บ่มาก็ได้เดี๋ยวไป
โอเคโอเค
ดังไฟเดี๋ยวเดี๋ยวขอย่างไป
โอ้ยตำแล้วแหละจนใส่ถุงแหละมาโหลดมาโหลดให้ขี้ขาดไป
เออ เออเออจะน้อยขอย่างไปนี่ก็ดังดังไฟก็ได้สิย่างไปเด็
เฮ็ดหยังห่ะ
สีต้มไก่ดังไฟให้แม่ซื่อๆ
โอ้บ๊ายบายเด้อตำบักหุ่งแล้วเด้อ
เออ โอเคโอเค
มาพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำตาลกินเลยค่ะ มื้อนี้ขายของบ่ดีปานใดพี่น้อง ปิ้งไก่ ปิ้งสี่ไม้ ในอีร็อกเจ็ดแปดสิบ เธอดินหาถุง เธอดินขาดเบิดหาถุงสหพัน ตำหุ่งขายได้โคกเดียวพี่น้องปิ้งไก่ขายปิ้งหน่อยได้ไม้เดียว ลูกศิษย์ก็ย่างหลายอยู่ มื้อนี้หนึ่งลูกศิษย์สองถุงขายบ่ดีปานใดเด็กน้อยเขาไปกินเลี้ยงอยู่โรงเรียนพี่น้อง ก็ได้ขายบ่ดี ได้อยู่ดอกประมาณเงินร้อยกว่าบาทเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องตำบักหุ่งกินเอง ลาบปลาแล้วก็ปิ้งไก่ ตกแรกมากพี่น้องตอนนี้เขากำลังสิปิดฮ้านหมู่มาหาอีกแล้วรอบหนึ่ง
<laughs>
เอาเงินมาจ่ายค่ะอันนั้นเนาะพี่น้อง
ค่าลูกศิษย์วะ
เอาเงินมาจ่ายค่าลูกศิษย์เย้พี่น้องหมู่เขามาสงกรานต์
<laughs> กินแล้วลืมจ่ายเมื่อเลย
<laughs> กินแล้วลืมจ่ายเนาะพี่น้อง เพิ่นมาจ่ายเงินค่าลูกศิษย์ซองใหม่พี่น้อง
<laughs>
สิบพันกีบ
เดี๋ยว น้องจิ๊บพันวะ
อืม
กินแล้วลืม
โอเค
นึกได้อ๋อ <laughs> อุดหนุนต่างได้
thank you สิบพันเนาะพี่น้อง อุดหนุนตั้งสิบพัน
เอากางเกงเอากางเกงมาให้
มีของฝากอีกเย้ดีใจ บางหานจากบางหานสาวน้องหน่อยก็ฝากส่งมาให้คอยเนาะพี่น้องแต่ว่าขอยก็นุ่งประจำตัวตัวนะ
วันนี้โมโหว่าจะใส่ได้หรือเปล่า
แม่นเนาะได้
เออสิใส่ได้หรือเปล่า <laughs> ได้ยิน
สิใส่ได้หรือเปล่า
ไปอยู่ไทยโลน
ไปอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก คือว่าค่ะ
ไปอยู่ไทยโลน
ขอบใจเด้อขอบใจสาวนกหน่อยเนาะหมู่ปีใหม่
แต่งามได้มักเบิดใจนะคะมีมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
เออ
ตัวนี้มันน้อย
เอ้ยงามว่ะนกเดี๋ยวข่อยสิใส่ไปไทยว่าเขาไปไทยเขาจะเอาไปใส่อยู่ไทย
งามบ่
เออ
ถูกใจอยู่บ่
ถึกใจตัวเนาะ
เด้อ
แต่ว่าขาข่อยหั้นมันสิบ่ยาวปานใดแต่ว่าก็พอดีเนาะเราต้องใส่เกิบสูงๆ
เราต้องกางเกงเราต้องใส่ขายาวแหน่
ขอบใจเด้อซื้อเท่าไหร่นี่
บ่บ่แพงดอก เอามาให้
ขอบใจสาวนกน้อยเด้อพี่น้อง
ใส่เลยบ่
ใส่เลยบ่ได้เปื้อนบ่ทันได้อาบน้ำถ้าใส่ไปมีงานมีหยังข่อยเป็นคนที่ปีใหม่อ่ะเป็นคนที่บ่มีเสื้อบ่ค่อยเป็นคนที่ซื้อเสื้อผ้าเด้อพี่น้องบ่ค่อยเป็นคนที่มักซื้อเสื้อผ้าหั้นนะแทบสิบ่มีเสื้อผ้าใหม่ๆนุ่งแต่เสื้อผ้าเก่าๆ
เสร็จ
กำลังสิเก็บร้านเนาะพอดีสาวนกน้อยมา
กำลังสิเก็บบ่
อืมเดาเบิ่งมื้อนี้ว่าขายได้เท่าไหร่
ประมาณสองแสน <laughs> ได้เท่าไหร่
แสนหนึ่งจะเคิงจักบ่
มื้อนี้น่ะบ่
เออกะแต่ละมื้อก็ขายได้ประมาณนี้มื้อละร้อยบาทสองร้อยคัน เอฟ ซี ซื้อซอยจั่งใดสามสี่ร้อยจั่งซี้นะขายไปเนาะแบบอยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ดอยู่บ้านก็เลยขายของ
บ่มีเขามาก็ยังอยู่แต่นาเนาะ
แบบว่าลองทดลองขายนะพี่น้องว่าถ้าเราอยู่บ้าน แล้วเราขายของหั้นมันสิแบบพอสิเป็นอาชีพได้อยู่บ่พี่น้องแต่ข้อยก็คิดว่ามันก็คือสิยากเติบ
แม่น
ทางที่ดีไปเฮ็ดงานอยู่ไทยดีกว่าหลายเท่าเนาะถ้าเราบ่ได้จำเป็นอยู่บ้านค่ะพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่ไทยดีกว่า
เป็นหยัง
อ๋อพี่น้องบ่ได้เจอหมู่ในรอบจักเดือนแน่นก
เกือบปีแล้วเนาะประมาณได้บ่ปีหนึ่ง
หลายเดือน
หลายเดือนเนาะ
อืม
เพราะว่าเรา
ตั้งแต่ข้าวพู้นล่ะพี่น้อง
แต่ข้าวตั้งแต่ไปมาสุดเนาะโพ
เออ
กะโดนได้ประมาณแปดแปดเก้าเดือน
อือแปดเก้าเดือน เวลาผ่านไปไวไวพี่น้อง เวลาบ่ได้รอเราเนาะอยากเฮ็ดหยังรีบเฮ็ดพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยวเก็บของก่อนอ่าแล้วตอนนี้เราก็ใส่มันแล้วพี่น้อง
มาปีต้องใส่เสื้อตัวน้อยๆเซ็กซี่หน่อยนึง <laughs>
เย้พี่น้องงามอีดีเนาะ
แต่งามเด้ปี
อืม
งามแต่กะ
งามพี่น้องเดี๋ยวลองถอดเสื้อแขนยาวแต่ว่ามันต้องซื้อเสื้อที่มันเข้ากันเนาะพี่น้องเข้ากันกับสูงเนาะหนูเนาะ
แม่นแต่แต่ทางแต่แต่ตัวจริงน่ะมันงาม งามกว่าในกล่องอีก แต่ว่าเราต้องใส่เสื้อเนาะใส่เสื้อ
มันต้องใส่เสื้อที่สีขาวแหละกับที่มันเนาะ
สีขาว เออ
เขินๆแน่แบบ
เขินๆ
แบบมันพอดี งามพี่น้องอุ้ย
งามแต่ก็ปล่อยผมหน่อยหนึ่งทับเทิบแดงๆ <laughs> เนาะเออเดี๋ยวจะสติ๊กมาให้อีกอันหนึ่งมีมี
เออ แม่นเหรออยู่สติ๊กอยู่เพื่อนก็มีอยู่คอยบ่ค่อยได้ค่ะตอนนี้ก็บ๊อบบี้มากแล้วพี่น้องจังไดโลหาหมออีสัง
เออ
ไปเป้าซื่อๆ
หาหมอเป่าดีขึ้นบ่ลูกจะเห็นแต่ว่าลูกบ่บ๊อบบี้โอ้โดยดุกโดยโดยโดย
บ่ สิเมื่อมันอยากนุ่มแห้งเลยนี่
ไปไปไปเมื่อกินนมไป
ไปไปเมื่อ
เป็นหยัง
มันเจ็บตาบ่ได้พาไปห้องหมอโอ้ขอบใจสาวหนกหน่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวข่อยไปเปลี่ยนก่อนเด้อพี่น้องข่อยสิไปเปลี่ยนไว้เพราะว่าอย่ามันเปื้อนเนาะ
อย่ามันเปื้อน
ว่าไปนุ่งแบบว่าไปบุญหรือว่านุ่งไปหันไปหนีหั่นนะถ้านุ่งอยู่เพื่อนก็ได้ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกเพื่อน
เอาใส่เสื้อเสื้อพุ่งไหนเนี่ย ใส่เสื้อแดงๆปล่อยผมหน่อยหนึ่งเอ้ยพอดี
ถ้าซบแรงๆเนาะ ไปพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไข่ลูกหนึ่งไข่หน่อยหาพันเนาะลูกชิ้นไม้หนึ่งไข่ลูกหนึ่ง
ฉันไม่อยากเอาตังค์เอื้อยตัวเองฉันรักเอื้อย
เอาเลย เว้ยอย่าตอนแหล
<laughs>
ดูสภาพข่อยพวกเนี้ยข่อยว่า
ทาสีบ่
ซักออกอยู่วะนี่เพราะว่าข่อยลืมใส่กัน
ซักบอก
ท่านข่อยหูเนี่ยนี่ข่อยก็ลืมบ่ข่อยลืมว่าสิทาสีข่อยได้ใส่กางเกงไปข่อยบ่มีกางเกงใส่
เอื้อยก้อยมาแต่ทาสีบ้านพี่นุ่นเนาะพี่น้อง
บัดนี้พอใส่กางเกงตัวนี้ไปมันบ่มีกางเกงแน่คือพอว่าทาสีโอ้ยซักบ่ออก
ไม่อยากเอาตังค์เอื้อยตัวเอง
จะเอาไม่เอาฉันให้เวลาห้าวิหนึ่งสอง <laughs> เอาเร็วๆห่วยจะเอาไม่เอาไม่เอาแบบเด็กได้เออเอาเร็วๆจะเอาก็เอา
<laughs> ไม่เอา ไม่เอา ไม่
เอาเส้นใบสะเส้นใบแล้วจ่ายทีเดียวสะ
ไม่เอาหรอกตังค์เอื้อยตัวเองกินเลยฉันเห็นเอื้อยกินฉันก็มีความสุขใจแล้วปิ้งกงปิ้งไก่ไข่ลูกเอาไปกินเลย
คน คนกินก็สุขใจนะเนี่ย <laughs> ได้จ่ายตังค์
เอียงกะ
คนกินก็สุขใจนะเนี่ยได้จ่ายตังค์
<laughs> น้ำจงน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยมือนี้ขายบ่ค่อยดีเด้อมันเป็นจังไดปะซีมือข่อยมันอันนี้บ่
อยู่ได้หรอ มันคล้ายบดีบ่ บ่เด็กเด็กน้อยนักเรียนเขาจะไปกินโรงเรียนไงวันมื้อสุดท้าย
เขาไปกินอันน่ะอยู่โรงเรียนบ่
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะมาซื้อเออ
อันน่ะข่อยก็เบิดล่ะ
เอาเขา จุ่มแล้วบ่
กินจุ่มโลดเพราะว่ามันข่อยเลิกขายละ
อืม
กำลังปิดร้านเก็บของเรียบร้อยแล้วเด้ล้างถ้วยล้างหยังยังเหลือแต่เก็บนี่เข้าหน่อยหนึง
หิวเมื่อยพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
ตั้งแต่เจ้าข้ามาขอพึ่งสิกินหรือเปล่า
แซ่บบ่
แบบเป็นตะไคร่
ปิ้งไก่กะ ยังเหลือสองไม้เนาะบ่ได้ขายปิ้งไก่ได้ขายไม้น้อยไม้สิบพัน มึงแน่ติอันเนี้ยอยู่ เอาไปกินเบิดนี่แหละ
โอ้กินเบิดบ่เหรอ
เออ
เดี๋ยวแล้ว หน้าขอยมันเต็มไปแต่สีเลยนะ มันเต็มหน้าขอยแน่เนาะ
นิดนึง อ่ะปิดคลิปให้แน่เอื้อย
อืม
ค่าให้กินพี่
โอ้ โอเค โอ้ยพี่น้องถ้าจะได้พี่ถิ่นให้ปีใหม่เนาะเขาก็เลยกินพี่โอ้ยมีแบบนี้บ่อยๆนะจ๊ะ
<laughs>
โอเคเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้คือจบเพียงเซนเดอร์ขอบคุณขอบใจที่สามารถติดตามคลิปปีใหม่ซาลาไตเดอร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อบ๊ายบาย
ถือเงินมาวะฮะ ถือเงินมาจะใส่
เงินอะไรเด้อเงินง่ายจริง
โอ้
โอ้ยจนมือจนกูปวดขากูจะจน
ท่าแล้วเหรอบ่
แล้วนะ
โอ้เฮ็ดมือเดียวเลยเนาะเก่ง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 
ซื้อเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
แม่นบ่
เป็นสองครั้ง
จะไปซื้ออยู่ไสมื้อนี้หมองเก่า
ไปซื้ออืมขอไปซื้อเลยไปอีกได้หนึ่ง
ได้เท่าไหร่ทั้งเท่าไหร่
หา
ห้าแสน ลื่นกันห้าสิบ
อืม
เออก็ยังไข่เนาะ
แต่ยังเราใครเจใคร
เงินห้าสิบพันเราเอาไปซื้ออย่างอื่นกิน
แต่ว่าเงินยังกีนั่นนี่
โอเคค่ะพี่น้อง
โอ้สัตว์ปวดท้อง
บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็จบจบเพียงแค่นี้เด้อบ๊ายบาย